DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ ปิดท้ายด้วยมูเตลูนะคะเอาให้หายอยากสำหรับคุณผู้ฟังที่ส่งมาถามอ้อมนะคะว่า พี่อ้อมครับวัดไหนไปแล้วรวยโอ้โห ถ้าความรู้คุณผู้ฟัง
คิดว่าจะบอกแล้ว <laughs>
มันก็ไม่ใช่คนดีอะไร ถ้าวัดไหนไปแล้วรวยอ่ะคุณผู้ฟัง อ้อมจะทำยังไงก่อนถ้าอ้อมรู้วัดอุ้ยพอเอ้ยมาเอ้ย ตอนนี้ดิวก่อนเลยอ่ะปะโท อ้อมเชื่อว่าหลายคนก็คงอยากจะรู้ว่าเราจะดิวกับหลวงพ่อวัดไหนกันอยู่นะคะช่วงเวลาที่จะต้องจับรางวัลอะไรแบบนี้นะคะสำหรับคุณผู้ฟังที่ส่งข้อความมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องขอเพลงหรือว่าอัปเดตตัวเองว่าอ่ะ ไปโรงพยาบาลมาแล้วก็รอแบบผ่าตัดเรียบร้อยรอผลตรวจชิ้นเนื้อก็เป็นกำลังใจให้นะคะมันยากที่จะทำใจให้นิ่งแต่จริงๆมันก็อ้อมไม่อยากให้คุณผู้ฟังขาดทุนปัจจุบันนะพี่ห่วงคุณผู้ฟัง
ครับ
สมมติผลมันจะได้วันศุกร์อะ
อืม
วันนี้มันยังไม่ถึงวันศุกร์
อือๆๆ
ใช้ชีวิตวันนี้ไปก่อน
อืม
เพราะว่าถ้า
ไม่ใช่นั่งกังวลอยู่จนไม่ไปทำอะไร
พอมันกังวลเอ๊ะแต่อ้อมรู้นะมันกังวลคุณผู้ฟัง
อืม
อ้อมรู้
อืม
แต่อ้อมจะไม่คุยทับเลยว่าอ้อมรู้เพราะอะไร
อืม อือฮึ
อ้อมขี้เกียจอวดอะไรแบบนี้
อืม
นึกออกป่ะ
ครับ
ไอ้ความลุ้นแบบเนี้ยมันตื่นเต้นเสมอ
อือฮึ
มันมีความไม่สบายใจเกิดขึ้นเสมอแต่มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราขาดทุนความรู้สึกในปัจจุบัน
อือฮึ
สิ่งที่ทำได้แค่คิดว่า มีสองด้าน
อือฮึ
การไปทางนี้แล้วมันจะทำยังไงการไปทางนี้จะทำยังไงหรือบางคนบอกว่าค่อยไปคิดเอาวันนั้นเลยก็ได้
อืม
แต่ใช่ป่ะจะได้ไม่ต้องเหนื่อยอ่ะเอาสะดวกแบบไหนแบบนั้นแต่อยากให้คุณอยู่กับปัจจุบันเท่าที่ไหวนะคะส่วนใครที่ขอเพลงเพื่อที่จะปลอบใจตัวเองเพราะว่าส่งฝรั่งเศสไปเชียร์ฝรั่งเศสแบบสุดใจได้เดี๋ยวจัดให้นะคะกลับไม่ได้ไปไม่ถึงแน่นอนค่ะ ไม่ต้องกลับแล้วไปไม่ถึงแน่แต่ก็ถือว่าเป็นปีที่ฝรั่งเศสโดดเด่นอีกปีหนึ่งเลยทีเดียวนะคะคนที่ขอลมหนาวเดี๋ยวจัดไปส่วนข้อความที่ บอกว่าอุณหภูมิที่เขาสัมผัสได้เมื่อเช้าเนี่ยที่นครพนมเลขตัวเดียวดีมากเลยนะ จะอยู่กี่วันก่อน
จริง
ลมหนาวมาเมื่อไหร่ ลมหนาวไปยังก่อนยังอยู่
อืม
แต่จะอยู่อีกกี่วัน
อาใช่ อาจจะมาเป็นระลอก ๆอืม
อ่ะก็คอยติดตามเอาก็แล้วกันแต่เรื่องนี้อ้อมมีเรื่องอยากจะปรึกษาคุณผู้ฟังคือถามอ้อมอยากรู้ความรู้สึกหรือความคิดคนอื่น ว่าคุณจะเขาเรียกอะไรนะ พอแค่ไปต่อหรือพอแค่นี้ คำว่าไปต่อหรือพอแค่นี้อ้อมถามคุณผู้ฟังนะ ง่ายๆเลยสมมุติว่าเราได้รับ สิทธิ์ในการลดราคา300 บาท
ครับ
เมื่อซื้อของครบ 3,000 สมมตินะ
อืม
สิทธิ์300 บาทเมื่อซื้อของครบ 3,000 บาทถูกป่ะ
อือฮึ อือ
เราก็จะจ่ายถ้าเราซื้อ 3,000 ปุ๊บ
อืม
เราจ่าย 2,700 ถูกไหมคะ
ถูกต้อง ครับ
ทีนี้เราก็เดินไปซื้อของ
อืม
ไปของที่เราเลือกดูชิ้นแรก สิ่งที่เราคิดว่าเราอยากได้เท่าที่เราอยากได้นะ 2,390 นั่นแปลว่าเรายังไม่ถึงจุดที่จะลดได้300 บาท ขาดอีก610 บาท คุณจะไปต่อหรือพอแค่นี้ คือซื้ออีกอย่างหนึ่งให้ครบ 3,000 เพื่อที่จะลดให้เหลือ 2,700 หรือคุณจะซื้อแค่ชิ้นเดียว 2,390 อ่ะ คุณจะไปต่อหรือพอแค่นี้ ถ้าเป็นกวง
เอาผมเอาถือแค่นั้นแหละจบ
คุณไม่เสียดาย300ที่จะลด
อืม ไม่
คุณคือพอแค่นี้
ใช่ครับ
ไม่ไปต่อ
อือฮึ
แล้วคุณผู้ฟังล่ะคะ คุณไปต่อหรือพอแค่นี้อ่ะจริงๆมันมีโอกาสคิดได้ทั้งสองแบบป่ะ
ใช่
เพราะมันอีกนิดเดียวป่ะ อีกซื้ออีก600กว่าบาทเว้ยแล้วเราจะบอกตัวเองว่า
อือๆ
แล้วเราจะได้ลดชิ้นเนี้ยเราจะเท่ากับเราซื้อได้เท่านี้ คุณผู้ฟังคำถามจริงคนอื่นคิดยังไงในบอกอ้อมนะคะ ในระหว่างนี้อ้อมจะพูดเรื่องของ Pluris ก่อนนะ Pluris Mouth Spray สำหรับช่องปาก รวมสารสกัดจากธรรมชาติกว่า 10 ชนิดที่มีงานวิจัยรองรับ คัดสรรมาเพื่อประโยชน์ในการดูแลปัญหาในช่องปากได้อย่างครอบคลุม ไม่มีน้ำตาล ไม่มีแอลกอฮอล์ไม่ทำลายเนื้อเยื่อในช่องปาก ใช้บ่อยได้เท่าที่ต้องการ รสชาติดีไม่มีขม เพิ่มความมั่นใจได้ตลอดทั้งวัน ลืมไปเลยว่าเคยเจ็บคอ มีจำหน่ายที่ Facebook Page และ Line My Shop Pulis Mouth Spray Shopee Lazada โรงพยาบาลและร้านขายยาทั่วไป คือจริงๆ อยากจะบอกว่าสิ่งเหล่านี้มันดีนะ แล้วเวลามันไม่มีสารพวกนี้คุณผู้ฟังมันจะช่วยเราได้มากเลย เพราะอ้อมเคยใช้อะไรไม่รู้ แล้วมันมีบางอย่าง โอ้รอบปากเป็นแบบว่าผื่นขึ้นเลย ที่พี่กวงจำได้ไหม
จำได้ครับ
เละ คือเนี่ยถ้าเราเจออย่างนี้อะไรแบบเนี้ย
อืม
เราจะเสริมสร้างความมั่นใจว่าใช้และภายนอกไม่เสียหายนะคะอ่ะคุณผู้ฟังนี่คือคำถามที่อ้อมถามคุณผู้ฟังเอาไว้นะคะ ว่าเราจะไปต่อหรือพอแค่นี้สำหรับถ้าเรา 3,000 แล้วได้ลด300นะคะ แล้วก็เมื่อกี้ที่เราพูดเรื่องของการขอพรใช่ไหมเราจะไปขอใครคุณผู้ฟังบอกว่าน่าจะไปบวงสรวงผู้ก่อตั้งไปรษณีย์ไทย คิดว่าน่าจะไปบวงสรวงคนที่ก่อตั้งไทยรัฐไหมคะ เพราะไปรษณีย์อันนี้คือเราชิงไทยรัฐป่ะพี่กวง
ใช่ครับไทยรัฐครับ
มันเหมือนเป็นงานประจำปีอ่ะ
อืม
พอฟุตบอลปุ๊บไปชิงโชคกับไทยรัฐ
อืม
ส่งผ่านไปรษณีย์ไทยจริง ๆ แล้วเราต้องดิวกับคนที่ก่อสร้างก่อตั้งไทยรัฐ หรือก่อตั้งไปรษณีย์ คุณว่าเราต้องดิวใคร ไทยรัฐไหมเพราะว่าโปสการ์ดส่งไปที่เขาไง
EFM Fandom Live
มีความสุขกันทุกวันศุกร์ค่ะแฟนดอมของเรานะคะโฟมิกซ์นี่โฟมิกซ์ก็เพิ่งโชว์ใช่ไหมเมื่องาน fest นี่ใช่ป่ะ
ใช่สยามเฟสสยามมิวสิกเฟส
นะคะสยามเฟสใช่ไหมคะใครที่รอเจอเขาเจอกันได้ศุกร์นี้ 23 ธันวาคมความรู้สึกของ festive และเจอกับวงที่เราชอบด้อมที่เรารู้สึกมีความสุขมาอยู่รวมตัวกัน 026658373 นะคะ
EFM Fandom Live.